พี่เจฟหลายคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์ก็อาจจะยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ได้โฟกัสสมัยก่อนพี่เจฟจะมีที่อยู่ของแบคทีเรียเป็นหิน
อืม เป็นหินภูเขาไฟโปะด้วยกรวดแม่น้ำด้านบนเพื่อไม่ให้หินภูเขาไฟลอย
แต่ระยะหนึ่งเลยนะระยะยาวมาแล้วไม่มีอะไรอยู่ในน้ำแล้วโล่งๆเลยไม่ต้องใช้แล้วเหรอคะ
สำหรับตัวผม มีกับไม่มีไม่ต่างถ้าเรายังต้องถ่ายน้ำอยู่ก็เลยมันไม่ต่างในวันที่มีเนี่ยแล้วเราต้องถ่ายน้ำมันอยู่ด้วยเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันต่างเลยอะมีกับไม่มีอะไม่ใช้ดีกว่าไม่ใช้น้ำก็เป็นได้เนี่ยครับน้ำเป็นได้ก็คือหัวทรายหัวเดียวเลยตอนนี้เป็นหัวทรายหัวเดียวหมดละก็การคุมอาหารนะครับปริมาณปลากับอาหารก็จะทำให้น้ำเป็น
แต่ว่าในนี้เขามีจุลินทรีย์อยู่ตามธรรมชาติใช่ไหมพี่เจฟ
ถูกต้องแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์เนี่ย มันมีทั้งแบบต้องยึดเกาะกับไม่ต้องยึดเกาะก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวที่ยึดเกาะผมก็ไม่ได้สนใจไง
อืม อืม
ก็เอาจุลินทรีย์และแบคทีเรียดีที่อยู่ในน้ำโดยที่ไม่ต้องมีที่ยึดเกาะ
อืม
ก็เนี่ยครับน้ำมันก็เป็น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพักหลังๆไม่มีการคลีนอ่างแล้วด้วยก็คือถ่ายน้ำตามปกติอ่างไม่ต้องคลีนปลาเดิมที่ที่อยู่อ่ะก็คือไม่ต้องมีการทำความสะอาดอ่างแค่ถ่ายน้ำอย่างเดียวแล้วเลยเหรอคะ
แค่ดูดอึเติมน้ำดูดอึเติมน้ำแค่นั้นเลย
ไม่เป็นไรไม่ได้จะทำให้เป็นแบบที่อยู่ของเชื้อโรคเชื้อโรคไม่
ไม่มีจุลินทรีย์และแบคทีเรียดีอยู่มันจะจัดการของเสียให้ได้ด้วยในน้ำคือสะอาดมากถ้ามีจุลินทรีย์และแบคทีเรียดีผมเลี้ยงน้ำแล้วใช้น้ำเลี้ยงปลาอีกทีหนึ่งชิลเลย
ตอนแรกว่าง่ายแล้วยิ่งอยู่ยิ่งง่ายขึ้นไปเรื่อยเลยปะ
โคตรง่ายอ่ะสามสี่วันถ่ายน้ำทีตอนนี้สามสี่วันดูดอึทีหนึ่งแต่ต้องคุมอาหาร
โอเค
อืม
เรียบร้อยค่ะหลายคนที่สงสัยก็ประมาณนี้เลยนะ